วันนี้นะคะเพื่อนๆชี่จะมาบอกเคล็ดลับที่ว่าถ้าเราติดอะไรกับตัวเราเองอะค่ะในชีวิตเราอะเรามีอะไรที่ติดแล้วเราไม่ได้ผลลัพธ์อะและเราให้กลับมาดูอะไรรู้ไหมคะให้กลับมาดูความซื่อสัตย์ของตัวเองค่ะว่าเราอะซื่อสัตย์กับตัวเองแค่ไหนแล้วมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกับตัวเราและความรู้สึกของเราถ้าเราไม่พูดออกมาชัดเจนนะคะมันก็จะปิดบังซ่อนเร้นในความรู้สึกอันนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้เราอะค่ะไม่มีผลลัพธ์แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่แท้จริงของใจเรานะคะและนั่นนะคะก็เป็นการที่เหมือนกับเราอะโกหกตัวเองแล้วก็กลัวตัวเองที่จะทำอะไรได้ผลลัพธ์อย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นชี่ก็เลยมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าเราอะค่ะควรซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและซื่อสัตย์กับคนรอบข้างนะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะลองเข้ามาซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นกับตัวเราแล้วทำมันให้กระจ่างแล้วเคลียร์มันให้ลงตัวและเพื่อนๆก็จะพบผลลัพธ์ที่ชัดเจนกับตัวเองค่ะ Love love.